อืม อ๋อ ไปไปไป แล้วก็ต้องไปทางนี้สินะ ไม่ได้ เออเดี๋ยว นี่มันไม่ได้ ยังไง โอเค แล้วก็ปิดวาล์ว เดี๋ยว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  เมื่อกี้ อ้าวก็ไม่ได้นี่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ปิดแล้วไม่ได้ อ้าว ปิด ไม่ได้อะไรต่อ ปิดไม่ได้ เดี๋ยวมันไปได้เฮ้ย อ๋อนี่ แล้วก็ปิดวาล์วอีกตัวหนึ่ง ปิดแล้ว ปิดแล้วทีนี้กลับไปที่นี่ห้องเดิม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  ไม่ใช่ ใช่ห้องนี้อันนี้หรือเปล่าโอ้ถูกต้อง เราก็ตัดซะ อืม เรียบร้อย แล้วก็มันจะมี คืออะไรอ่ะ เอ้ย Silent Hill ชัดๆ ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่มันเหมือนกับโลกคู่ขนานอะ นี่ ดูดิ กดไม่ได้มีอะไรบ้างทำอะไรได้บ้างใช่เหมือน Silent Hill Silent Hill เป๊ะเลย อืมนี่ก็ไม่ได้ โลกคู่ขนานใน Silent Hill เราก็ต้อง มีหรือเปล่า ไม่ได้ ประตูที่ล่ะ เดี๋ยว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  นี่คือเปิดปิดไฟใช่ไหม นี่กดไม่ได้ ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่กดก็ไม่ได้ นี่มันห้องแบบห้องควบคุมไฟหรือวะ คุมไฟฟ้า อันนี้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเอกสาร เขียนว่าอะไรก็ไม่รู้ Installation Engineering Note โอเค อ่ะ ทีนี้เราก็เปิดซะ แล้วก็เป็น puzzle อะไรอ่ะ ต้องกด เดี๋ยวเอาต้องหมุน เดี๋ยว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 คือต้องให้มันสว่าง แบบครบมาเลยใช่ไหมไม่ได้ อืม ยังไงต่อ อ้าว ได้เฉย แล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม มีสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง เราก็ชี้มาที่นี่ ใช่ แล้วก็ไปเก็บ Metal Token โอเค เป็น ใช้เครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างนะ แล้วก็เก็บไว้ แล้วก็โอเค นี่กุญแจห้องเรียน แล้วทีนี้เราก็ได้ เอ้า เจอ ได้กุญแจแล้วก็ให้ ต้องอันไหนดีวะ ตอบอันไหนดีอะโรงเรียนนี้มันดูน่ากลัวครับ ต่อไปต้องอันนี้คือโอเคนี่ เหมือน Silent Hill เป๊ะเลยอืม Silent Hill Silent <laughs> เหมือน Silent Hill ตกใจนี่เขาแบบแกล้งหน่อยหนึ่ง แล้วก็ อะไรวะ Main Building Central Hall Keyway โอเค นี่กุญแจที่จะไป เดี๋ยวเราต้องดูแผนที่ก่อน ก็ต้องอันนี้ถ้าเดาไม่ผิดนะ ถ้าเดาไม่ผิดนะ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นที่นี่อ่าใช่แล้วเนี่ย เปิดแล้ว แล้วเราก็ใส่กุญแจซะ เปิด unlock เปิดซะ โอ้โห ทีนี้เราก็สำรวจเลย ไม่ได้ เดี๋ยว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 มันมีอะไร โอ้หมีสิครับ ถือไม้เบสบอลอยู่ด้วย แต่มันเจ็บขานะเฮ้ยเนี่ย แล้วก็หลบเข้ามาในห้องนี้ แล้วก็ยังไงต่อ ดึงเข้ามาเรียบร้อย อ่ะ นี่ อืม อ่ะ เชอร์นิเตอร์โอเคเราต้องระวังไว้นะ อันนี้คืออะไร เฮ้ย มันคืออะไรวะ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ โอเค มีชุดนักเรียน อ่านี่มี เราก็ต้องใส่อุปกรณ์นี้เมื่อกี้ใช่ไหม เรียบร้อยแล้วก็ หญิงทักอย่างหรือเปล่าเมื่อกี้ เสร็จแล้วก็ เปิดประตู แล้วก็เช็คแผนที่ ต้องขึ้นไปชั้นสองใช่ไหม <coughs> นี่ไปชั้นล่างได้ ไม่ได้ปิดตายเรียบร้อย ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป ไม่มีอะไรแล้วก็ตัน แค่นี้เนี่ยนะ แล้วก็ตันแค่นี้เนี่ยนะ เดี๋ยว นี่เปิดได้ เปิดห้องเรียนแคบๆห้องอะไรวะเนี่ย แล้วก็มีคราบเลือด
这路你能买买的？
这不开拍。
啊。